เราคงเคยได้ยินใช่ไหมคะ ถ้าคนจะรัก ยืนเฉยๆ เขาก็รัก แต่ถ้าเขายังไม่รักล่ะ เราลองมาทำตามห้าข้อนี้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นตัวของตัวเอง การที่คุณเป็นตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ชายจะมองหา อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ผู้ชายรัก ให้เขารักเรา ที่เราเป็นเราดีที่สุด การเป็นตัวของตัวเอง หมายถึงการที่คุณมีความมั่นใจและยอมรับตัวตนของตัวเอง คุณไม่ควรทำตัวเป็นคนอื่นเพื่อที่จะได้รับความรักจากผู้ชาย คุณควรมีความสุขและพอใจในตัวคุณเอง โดยไม่ให้ใครมาควบคุมหรือกดดันให้เราทำในสิ่งไม่ได้เป็นตัวเรา คุณควรรู้คุณค่าว่าตัวเองมีค่ามากแค่ไหน อย่าลดคุณค่าของตัวเอง การที่คุณเป็นตัวของตัวเองจะทำให้คุณเจอคนที่ยอมรับและมอบความรักให้กับคุณ ข้อที่สอง ทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังความคิดเห็นของผู้ชายที่เราแอบชอบหรือผู้ชายที่เป็นคนรักของเรา เอาใจใส่ความรู้สึกและสนใจในสิ่งที่เขาสื่อสาร การที่เราให้เวลาและให้ความสนใจในการฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของเขา ไม่เพียงแค่ฟังเพื่อโต้ตอบเท่านั้น แต่ฟังเพื่อเข้าใจและให้รู้ว่าเขากำลังพูดอะไร รู้สึกอย่างไร และหากเมื่อมีการพูดคุยกันแล้ว มีข้อสงสัย ก็ต้องซักถามกันให้ชัดเจนเสียตั้งแต่แรก อย่าทำให้ต้องติดค้างอยู่ในใจ คนเราต่างคนต่างประสบการณ์ แต่ละคนมีความต้องการและค่านิยมที่แตกต่างกัน คุณก็ควรเข้าใจและเคารพความต้องการของเขา แต่ควรระวังไว้ว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะเออออไปกับเขาเสียทุกอย่าง อะไรที่ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง คุณเองก็ต้องมีข้อโต้แย้ง ไม่ใช่ว่าจะตามใจผู้ชายไปเสียทุกเรื่อง แค่เราให้เขาเป็นตัวของตัวเอง เช่นเดียวกับที่เราเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรก เพราะการที่เราได้เป็นตัวของตัวเอง จะทำให้เกิดความสบายใจและมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ทั้งคู่ ข้อที่สาม สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ การปฏิบัติต่อเขาด้วยความซื่อสัตย์ หลีกเลี่ยงการโกหก หรือการไม่พูดความจริง จงเป็นคนที่ปฏิบัติตามคำพูด คุณพูดอะไรไว้ สัญญาอะไรไว้ เมื่อคุณทำตามสัญญา และเป็นคนที่ซื่อสัตย์ คนอื่นๆ เขาก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวคุณ ผู้ชายก็เช่นเดียวกัน การพูดคุยสื่อสารแบบเปิดเผยและชัดเจน ช่วยสร้างความเข้าใจ ความไว้วางใจกันทั้งสองฝ่าย พูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึก ความต้องการและความคาดหวังของกันและกัน ความไว้วางใจอาจจะไม่สามารถสร้างขึ้นได้ในระยะเวลาสั้นๆ ข้อที่สี่ หากิจกรรมมาทำร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง มันจะช่วยให้คุณแชร์ความรู้สึก แชร์ประสบการณ์ และยังสร้างความทรงจำที่ดีต่อกัน ทำให้คุณเข้าใกล้กันมากขึ้น การทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้คุณและเขามีโอกาสสร้างความทรงจำที่ดี เช่น ท่องเที่ยว เดินทาง เล่นกีฬา หรือทำกิจกรรมต่างๆ การทำอาหาร อ่านหนังสือ ชวนไปดูหนัง ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณประเมินความรู้สึกของเขาได้ว่า เขารู้สึกกับเรามากน้อยแค่ไหน และข้อห้า แสดงความเป็นห่วงเป็นใย ยืนเคียงข้างเขาเสมอ ในยามที่เขาอ่อนแอ นี่คือวิธีที่คุณสามารถแสดงความเอาใจใส่และสนใจในตัวเขาได้อย่างเปิดเผย เมื่อเขามีปัญหาให้คุณเป็นคนที่ยืนเคียงข้างเขา อย่ากลัวที่จะแสดงความรัก ความเป็นห่วงเป็นใย รีบทำคะแนนให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณในยามที่เขากำลังแย่ การแสดงความเอาใจใส่ช่วยสร้างความรักและความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืน